สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในแมปการล้างแค้นของ Pou นะฮะมากับเพื่อนสองคนนะวันนี้
ใช่ ใช่ยังวะ
เราจะมาเลี้ยง Pou กันนะฮะ
ใช่
ไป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 เล่นเล่นเล่นไป เร็ว นี่ สามคนนี่เร็ว มาเร็ว
เล่นเลย
ยืนแอคอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
อ่านแล้วอ่ะ
เข้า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 
เฮีย
ใครขับรถดี
ขึ้นมาดิ เออ กู ขับเป็น
<laughs>
แค่ขับรถชนต้นไม้อีก
โอเค จะรอดถึงได้ไหม
ลวก
นี่ไง เจอภูแล้วอ้าวหาย
ล่วงเลย
เอ้ย ทำไมหยิบไม่ได้
เหี้ย เอ้าไอ้กลมเกย์
เอาไปกินข้าวเอาไปกินข้าวเอาไปกินข้าวไป
ไม่ตาย ที่เอ้า อุ้มไม่ได้ไป มานี่
นี่เอานี่ให้กินนี่
เปิด
นี่อร่อยนี่
เอาให้มันแดกยัดปากมันเลยไม่แดกยัดปาก
ไก่ไหม เนี่ย ไก่ไหม อ่ะกินกินกิน
เร็วๆเอามึงหยุด
นี่ อร่อย
เออชอบ
โอ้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 
แจกเกไม่เป็น เอา
นี่อร่อยเลย วางไว้นี่ วางไว้นี่ อะไรอีกกล้วยกล้วยมา อร่อย
จอนช้ามาก
นี่กล้วยเลย โอ้นี่ปลาพามาไปอาบน้ำเร็ว พาไปอาบน้ำ
วันนี้ น้องน้องมอมแมมแล้วน้องไปอาบ
ฮะ
มันกินยังไงให้เลอะเนี่ย
เอากินเสร็จแล้ว
ใครป้อนเนาะอย่าให้รู้นะนี่สบู่
เฮ้ย Skibidi
ทีเด็ดนี่ ทีเด็ดนี่
บ้าแล้ว
ถูถู
เดี๋ยวเราอาบน้ำเอง
นี่ถูถู
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ดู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 
เดี๋ยวน้อง
ดู Skibidi นะดู Skibidi
ให้ยาโบ
อาบน้ำโอเคเสร็จแล้วให้น้องกินเกม
Skibidi
นี่ให้ยาเลย
ในนี้
น้องโบ
อ๋อเมื่อกี้ใครบังวะมันนั้นไม่ได้เก็บกุญแจไม่ทัน
เอาอาบน้ำ
เอาไม่สะอาดเนี่ย
เช็ด
Skibidi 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 Skibidi
อาบน้ำก่อนอาบน้ำเหมือนน้องมีสิวเลยเหมือนมีสิวเลยอ่ะ
ฝักบัวไปไหนอะ ฝักบัวไปไหน
น้องไม่สิว
เอาฝักบัวหาย
เอาฝักบัวหาย
ฝักบัวหาย
ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ
เอา มันจมอยู่นี่
ชุ่มฉ่ำ
จมอยู่นี่
นี่เล่นบอลกับมันเลยเล่นบอลกับน้องโบ
เอาน้องมาเล่นนี่ก่อนช่างมันไม่เป็นไรหรอกน้องมีสิวแปลว่าน้องมีสิวแค่นั้นน้องมีสิว
ไปไป เอา นี่ น้องตกมาแล้ว อะไรขาวๆเนี่ย
กินเอ้ยไม่ได้กินเล่นเล่นกับน้อง
แปลกๆนะอะไรขาว
เออ อะไรอะน่ะ
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ๆเสียงอะไร เออเออ อืม ไม่เล่นให้เสร็จอ่ะ นี่ไปพาบู
เจ็บตัวเหรอว่าอย่างเงี้ย
พาบูไปนอนเอ้ยทำไมลิ้นฉี่แปลกๆวะ
ต้องนกพาลาบูบู
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
พาบูไปนอน
อืม ชั้นใต้ดินอะไรวะ
บูชื่อบู
เฮ้ย
โอ้
ระวังไป
มันขับแล้วเราก็นอนไป
ไป ทุกคนนอน
ตื่นมาแล้ว
โอ้โห ยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย
นอนนอนวิหนึ่ง
อะไรอะ ตรวจสอบว่าใครอยู่ที่ประตู
โอ้ใครมา
ห้ามใส่ห้ามสั่ง
เฮ้ย
อ้าว
ของ
น้อง
ยานหลังอะ
ทำไมอะ
เฮ้ยน้องมานี่มีน้องแล้วมีน้องแล้วนี่
ว่า พา น้อง บู อันตัวใหญ่มันชื่อบูใช่ไหมอันนี้บี้ดีกว่าน้องบี้มัน
น้องบี้น้องบี้
ใช่ เออมันชื่อบี้
อืม
บูตัวใหญ่
นี่กินกินอาม เอาให้ตัวเล็กก่อน
เอาใครกินดูดิเอา
นี่นี่นี่
เออมัน
ซูชิ
สิวยังไม่หายเลยดูดิ
กินซูชิเยอะๆกินอ่า
แซนด์วิชด้วยแซนด์วิช
เอาไม่กิน
เน่า เน่าให้มันกินไป งับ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 
อืม
งับงับ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะไอติมเหรอ
ไม่กิน
หรือน้ำอะไร
เอาซูชิน้องกินดิ
หยิบไม่ได้ด้วยไปซื้อของข้าวหมด
ไม่อันนั้นมันถือไม่ได้มันหยิบไม่ได้ อุ้ยเอาน้องไปด้วย
เออไม่ต้องซื้อ
เออ
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อไปไปไป
แค่กดปุ่มนี้มันก็มาแล้ว
มาแล้วนี่ถุง
เอา อ้าวแล้วน้องบี้ไปไหนอะ
เอาแล้วน้องหายไปไหนอะ
เอา
อยู่ในห้องหลังห้องแบบ
เอานี่ห้องนอน
เอ้ย อะไรห้องอะไรอะ เอ้า คนบี้หาย
เอาพี่หายนอนหลับเขาให้เรานอน
โอ้ยนี่ใบอะไรอะใบอะไรอะ
ไปไหนไหนไปเลย
มา อ่ะให้เขา ใบนั่นน่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาให้นั่นเอา อ่าน ถืออ่านดิ
ไหน
อ่านี่
ปีอ่าน
อ่าน
คุณพ่อตอนนี้ฉันกลับบ้านแล้วไม่ต้องเป็นห่วงฉัน
เหนียวจากบ้านไม่ใช่ไง
เอาหนีออกจากบ้านเราหนีออกจากบ้าน
ไม่กลับบ้านแล้ว
มันรู้สึกแปลกๆนะ
นอน
รู้สึกแปลกๆ
อ้าววันนี้ลูกเราเดินเองได้แล้วเหรอ
ทุกคน เฮ้ย
อ้าว เอา
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย
ไปนอนไปนอนไปนอน ไปนอนไปนอน
อะไรอะ โอ้มีปากด้วย น่ากลัว
หุยเปิดได้ด้วย ตรวจสอบเบื้องหลังชั้นวางเฮ้ยบูบี้
เอาห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย
บูบี้มาช่วยแล้วบูบี้
ไอ้บี้มันชื่อบี้ ไอ้บูเอาไป
เฮ้ย
เอามา
ไปไหนก่อนดีอะ
อะไรอะ
โรงอาหารเลย
เอาอะไร
เนี่ยค่ะ
ห้องอาหารห้องอาหาร
ไป ข้าวกินข้าวไปนอน โอ้ แซ่บแล้ว
แล้วก็ไปห้องของ
อุ้ยมันให้เรากินสารอะไรไม่รู้อะ
ไปห้องนี้
ห้องนอนก่อนนะ
มีขี้ด้วยอ่ะ
ทำอะไรสั่งพิซซ่าเหรอ ไม่พิซซ่าเราต้องสั่งทีหลังเลย เราไปต้องไปห้องไหนอะลืม
แล้วคนเห็นไหมว่ามันมีอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่ต่อไปที่ห้องนอน กดโหวตแล้วไม่ไป ไม่ไปอะ เอาบูบี้
อยากได้กุญแจ
บู อย่า เพิ่งบัก มาถึงกันยังอ่ะโหวตไปห้องนอนเลย
ป้าเหม็นด้วย
โหวตไปห้องนอน เออ
เฟซก็ตั้งนาน
กดตั้งนาน พอผ่านประตูหน้า
ควันเดินไป
โอ้ย
ออกผ่าน
เฮ้ยบิ๊ก
ไปเร็วๆๆ
เฮ้ยเนี่ย
หนีรีบรีบหนี รีบหนีนะ
เฮ้ยมา
วิ่ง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  วิ่งวิ่ง
เฮ้ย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  โอ้โหเสียงโคตรดัง
เฮ้ย เผาบ้าน
เปิดเตาเปิดเตา
ทุกคนเผาบ้าน
เอาค้างโอ้โห
เอ้า
ปีวางปืนมาที่โซฟา
จะตายแล้วจะตายแล้ว
วิ่งมาทำไม ไปวางปืนที่โซฟา
ไปโซฟาไปโซฟา
โอ้โหซ้ำศพด้วย
ไปประตูไป
ทำให้โบ้ไปโดนไอเอ็กสีแดงน่ะ
ลองกดตรงประตูเอ้ยยิงยิงยิง
เร็ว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  เรียบร้อย
เออ
ออก
อ้าวออกออก โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
แล้วก็เป็นหัวอยู่เงี้ยนะ
มีแต่หัว วิ่งต้องเล่นต่อ โอ้ แล้วเราก็ไม่ได้เล่นนะเด็ก
โอเคครับ ก็ขอจบ chapter 1แต่เพียงเท่านี้ครับ
บ๊ายบายไปคนเดียวนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะมาต่อใน part ที่2ใน EP หน้านะ งั้นในวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ยมาแล้ว
ไว้เจอกัน